บี เอ็มเคสวัสดีค่ะ
บี เอ็ม เคสวัสดีค่ะ
ครับผมครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะฮะกับทางบริษัทขั้นเทพจำกัดนะฮะซึ่งได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำในแคมเปญที่ชื่อว่า
ซื้อดีมีทองแจก
โอ้โหถูกต้องฮะถูกต้องและก็ได้รับรางวัลก็คือเป็นทองคำรางวัลที่
เออ
สิบห้า นะครับซึ่งวันนี้ทางขั้นเทพเนี่ยเขาจะมามอบโชคให้กับผู้โชคดีท่านต่อไปในเส้นที่
สิบหก
สิบหกค่ะ
โอ้โหอ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาจับแจกต่อได้เลยครับผ
เย้โก
ม
ย
โกยค่ะโกยค่ะ
ดังๆหน่อยนะคะ
เอาเอาล่างๆเลยล่างๆเลย
ดังๆหน่อยนะคะ
เอามาแล้วหนึ่งสองสาม
โกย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 
ทองจะหาย
ไม่สนุกไม่สนุก
เป็นไงฮะ
เอาไหนเอาไหน
เอาเอาไป
ได้ได้อุ้ย
เอาเอาไหนครับ
เอาไหน
เอาไหนครับ
เอาไหน
เอาหัวค่ะหัวหัว
เอา มีมีอุ้ย
เอานี้ได้ไหม
โอ้มีการห่อมาด้วยนะฮะเอานี้ฮะกับผมผิดด้วยนะฮะ
เอาไหน
อันนี้เอาทิ้งไปแล้วกันนะครับ
แตมแต มแตมแตม
อ่าโอเคทิ้งลงกล่องไป
แตมแตม แต
อะไร
ม
ว่าที
ครับ
วาย Pro Service อะ
พี วาย Pro Service
เย้ หัน
อ่านะครับเอาดูหน่อยครับว่าท่านผู้โชคดีนะครับชื่อว่าอะไรฮะชื่อว่าอะไรครับ
อ่าเลยครับ
ที วาย Pro Service โดยคุณจ
ต้องช่วยเก็บด้วยใช่ไหม
รินทิพย์
ใช่ค่ะ
อิ่มเสถียรนะฮะคุณจรินทิพย์อิ่มเสถียรนะฮะ นะครับโอเคเดี๋ยว
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด HiView ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนไฟไหม้ ตรวจจับของหายและวัตถุแปลกปลอม โซนนิ่งรักษาความปลอดภัย มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ HiView พร้อมความคมชัดขนาด Full เอช ดี HiView High-Tech CCTV เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า